ยืนอยู่ทำไมเปิดประตูให้ฉันสิ
มาหาใครคะ
บ้านเนี้ยนอกจากคุณดำพรแล้วอ่ะยังมีคนให้มาหาอีกเหรอ ได้ข่าวว่า ถูกทิ้งให้อยู่บ้านคนเดียวแล้วนี่
ท่าทางจะไม่ได้มาหาคุณลำพร เพราะว่าเพื่อนคุณลำพรมีแต่คนมีมารยาท
แกอยากรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นคนที่มีอำนาจจะไสหัวพ่อแก่ออกจากบ้านผัวฉัน เปิดประตู ฉันจะเข้าไปบอกเจ้านายแก ว่าให้เซ็นใบหย่าให้ผัวฉันสักที ต่อให้สร้างเรื่องขับรถชนคนเนี่ยเรียกร้องความสนใจ ผู้ชายเขาไม่กลับมาหรอก ผู้ชายเขาไม่เอาเนี่ย นี่จะหน้าด้านยื้อเขาอยู่ได้ หน้าด้าน
โอ้โห